ประตูนะประตู ตรงหลัง
เอาตายแล้วแบตเตอรี่ฉัน แล้วทำไมไม่ได้ชาร์จแบตไว้ก็
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของงานแสดงช้างประจำปี 2567 ค่ะ
Ladies and gentlemen, please welcome to the official opening ceremony of the Elephant Show of the year 2024.
先生们、女士们，大家早上好！热烈欢迎大家来到2024年兔年大象表演会。
ตอนนี้นะคะก็พิธีกำลังจะเริ่มนะคะในการแสดงช้างวันแรกนะคะของงาน มหัศจรรย์งานช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2567
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ค่ะ
ตอนนี้ช้างก็แบต
และสำหรับผมนะครับปรีชากระสังนะครับพิธีกรจากเปิ้ลคาร์เวดี้สุรินทร์ and Organizer และก็เป็นลูกหลานพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางหว่างครับ สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวอุบลธรรมดา ครูโรงเรียนปราสาทวิทยาคาร รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคภาษาจีนในวันนี้ค่ะ
และผมนายพานุวัฒน์โคตรอาจารย์สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารมหาวิทยาลัย
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม โอ้
และในวันนี้นะคะเราทั้งสี่คนนะคะ
เอามาตั้งไว้แถวนี้แบตจะหมดแล้ว
ที่เป็น
แบตจะหมดแล้ว
ความน่ารักความมีเสน่ห์ของช้างสุรินทร์ผ่านการแสดงในวันนี้ค่ะและลำดับนี้
ไม่มีเครื่องหนึ่ง
นะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานแสดงช้างประจำปี 2567 อย่างเป็นทางการค่ะ
Ladies and gentlemen, now it is the opening ceremony of the Surin Elephant Show 2024.
先生们、女士们，现在我们开幕式快要开始了，请大家来鼓掌。
ยังไม่เจอผมยังไม่เจอเลยแถวนี้ นะบัวขาว ไม่ได้ชาร์จ Android ไว้ในแบต Android หมด ถ้าแบตหมดก็คือ ถ้าเครื่องดับคือแบตหมดนะคะ นายชมพู่ฮะใครเบอร์ชมพู่เท ชมพู่นายชมพู่ฮะได้แล้วครับคุณมาพูดเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ขบวน น้องช้างแฟนซี น้องช้างดารา น้องช้างที่มี FC ทั่วทั้งประเทศและทั่วโลกค่ะ
Ladies and gentlemen, the proceeding is the procession of Elephant Fancy together with the elephant who has more than 1 million followers on the social media.
我们开头就是网红大象游览，把贵宾来现场。
ซึ่งน้องช้างที่น่ารักนะครับ มาพร้อม